เปิดความเห็นชาวเน็ตหลังตำรวจจ่อออกหมายเรียกใบเฟิร์นพิมพ์ชนกจากกรณีที่สังคมให้ความสนใจอย่างมากในตอนนี้สำหรับประเด็นของซุปตานางเอกใบเฟิร์นพิมพ์ชนกที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเตรียมเรียกมาสอบปากคำว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการรุกพื้นที่ป่าสงวนดังกล่าวหรือไม่หลังได้ไปเข้าพักรีสอร์ทหรูแห่งหนึ่งในหมู่บ้านสบานจังหวัดน่านช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาซึ่งประเด็นนี้ชาวเน็ตต่างแสดงความคิดเห็นต่างๆนานาทั้งบอกว่าตำรวจไทยเดี๋ยวนี้หากินกับดาราหรอใครจะรู้ต่อไปเวลาไปเที่ยวต้องขอดูโฉนดก่อนบุกรุกป่าเปล่าพื้นที่ก่อนหน้านี้เป็นอะไรแบบนี้หรอต้องไปเล่นเจ้าของนู่นแสดงว่าการไปเที่ยวไหนต้องให้คนไปสืบก่อนว่าที่นั่นทำอะไรผิดกฎหมายไหมอะไรแบบนั้นต้องเรียกนทท.ที่ไปพักทุกคนไหมเลือกปฏิบัติกับใบเฟิร์นคนเดียวแล้วนักท่องเที่ยวจะรู้ไหมว่ารุกเขตป่าปยอ.ไม่ได้จะเข้าข้างบฟ.นะแต่ทำไมเพิ่งมาตรวจสอบอีกครั้งเมื่อเห็นรูปบฟ.ซึ่งสั่งการไปแล้วแต่ไม่ทำอะไรต่อถึงปล่อยให้ทางที่พักทำการเปิดบริการได้หากบฟ.ไม่ถ่ายลงก็แสดงว่าเมินเฉยต่อคดีและให้ทางที่พักเปิดบริการไปได้อีกเรื่อยๆอย่างนี้หรองงใบทำไรผิดต้องเรียกรีสอร์ทไปสอบสวนหรือเปล่าคุณตำรวจรอแป๊บสน.ไหนรถทัวร์กำลังไปจัดการผิดจุดไหมวะแล้วเจ้าของรีสอร์ททำไมยังเปิดอยู่อีกบางก็บอกว่าใจเย็นวัยรุ่นเขาแค่สอบถามไม่ใช่จับกุมใจเย็นเขาก็บอกว่ามีภาพที่ใช้ในโฆษณาว่ามีดาราได้ทำการรีวิวก็ไม่ได้มีอะไรนี่แค่เรียกไปถามว่ารับรีวิวจริงไหมเกี่ยวอะไรกับรีสอร์ทหรือเปล่าหน้าที่เขาค่ะใบเฟิร์นก็ไม่ได้โดนจับแฟนคลับใจเย็นๆ